สวัสดีครับวันนี้นะครับกลับมาเจอกับแทนอีกแล้วนะครับวันนี้แทนจะมาพูดนะครับถึงเรื่องเจ้าตัว Airmini นะครับเป็นตัว Airmini ของแบรนด์ ResMed นะครับซึ่งเป็นเครื่องที่ได้รับความนิยมมากๆเนื่องจากเป็นเครื่องเล็กนะครับของตัว CPAP แล้วก็เหมาะกับการพกพา ซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะกำลังหาเครื่องอยู่เนาะเพราะว่าตัวเครื่องเนี่ยตอนช่วงนี้รู้สึกว่าลูกค้าจะหากันเยอะขายดีมากๆนะครับมีขาดตลาดไปด้วยช่วงหนึ่งก็คือเจ้าตัวนี้เครื่องเล็กอย่างนี้เลยนะครับปกติ CPAP เนี่ยก็จะหน้าตาประมาณนี้เนาะเครื่องประมาณนี้แต่เนี่ยก็คือเล็กกว่ากันแบบเยอะมากๆเทียบกันได้เลยเนาะเล็กกว่ากันมากๆนะครับเหมาะกับการพกพามากๆตัวนี้เนี่ยครับผมเรียกว่าตัว Airmini นะครับ Airmini ตัวนี้เนี่ยจะเชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับผมโดยการทำงานผ่านบลูทูธเนาะเดี๋ยวเรามาดูที่ตัวเครื่องกันเนาะเรามาดูในส่วนของตัวเจ้าเครื่อง Airmini กันนะครับว่าเราต่อท่อต่อหน้ากากกันยังไงเนาะเดี๋ยวอธิบายตัวเครื่องคร่าวๆก่อนตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่าเขาเนี่ยไม่มีหน้าจอไม่มีแบตเตอรี่นะตัวนี้ถ้าเกิดบางคนอาจจะคิดว่าเอ้ยมีแบตเตอรี่หรือเปล่าในตัวไม่ต้องชาร์จแล้วอะไรไม่ใช่นะครับไม่ใช่จริงอ่ะมันต้องใช้เนาะมันก็คือเสียบปลั๊กทั่วไปนี่แหละเป็นปลั๊กแบบนี้นะครับก็จะเป็นรูปของตัวสายของเขานะครับก็เวลาใช้งานต้องเสียบตลอดนะลูกค้าไม่ใช่ไม่ต้องเสียบนะครับตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิดตัวนี้เป็นปุ่มของตัวบลูทูธนะครับข้างหลังมีเลข serial ต่างๆเนาะแล้วก็ตัวนี้เป็นรูท่อนะครับของตัวเครื่องนะครับเวลาเขาจะจ่ายลมออกมาเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยพวกรูอันนี้ครับคือหลักการการทำงานของเขาเขาจะดึงลมจากข้างนอกนะครับผมปล่อยออกเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะมีไส้กรองอยู่ตรงนี้วิธีการถอดออกมาเนี่ยก็คือมันจะมีเห็นไหมว่าเป็นสามเหลี่ยมอยู่ตรงนี้เรากดลงนะครับ ปึ๊บลูกค้าจะเห็นไส้กรองเห็นไหม ไส้กรองเขาอยู่ตรงนี้นะครับตัวไส้กรองเนาะเราก็สามารถเปลี่ยนได้นะครับบ้านไหนฝุ่นเยอะๆหน่อยก็เปลี่ยนบ่อยหน่อยนะครับใส่เข้าไปแบบนี้นะครับสไลด์เข้าแค่นั้นเองวิธีต่อถ้าซื้อเครื่องจากที่ร้านนะครับเวลาซื้อเครื่องจากที่ร้านเนี่ยเราจะมีตัวนี้ให้หน้าตาของตัวสายนะครับถ้าเกิดว่าเป็นสายที่ซื้อจากทาง elife เนี่ยก็คือตัวสายเราจะให้เป็นท่อของ Yuwell ไปนะครับแล้วก็จะให้เป็นตัวอะแดปเตอร์อย่างนี้ไปเนาะก็ตัวอะแดปเตอร์อย่างนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับต่อนะครับเข้ากับเจ้าตัวนะครับที่เป็นเจ้าตัว Airmini เพราะว่า Airmini เนี่ยเขาทำมาออกแบบมาเพื่อให้ใส่ได้แค่เฉพาะท่อของเขาเท่านั้นแล้วเราก็ทำเจ้าตัวนี้ขึ้นมานะครับเป็นตัวอะแดปเตอร์เสริมมาให้ใช้กับท่ออื่นๆได้ด้วยนะครับวิธีใส่นะครับมันจะมีเนี่ย สลักของเขาอยู่แล้วนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยให้ตรงกันนะครับมันจะมีเหมือนกันเป็นแง่งเงี้ยสองสองฝั่งบนล่างอันนี้ก็จะมีร่องสองฝั่งบนล่างเหมือนกันใส่ให้ตรง นี่อย่างนี้นะครับ ได้พอใส่เสร็จแล้วเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นซิลิโคนเนี่ยเราสามารถใส่เข้ากับที่เป็นซิลิโคนเราสามารถใส่เข้ากับตัวหน้ากากได้เลยเป็นหน้ากากตัวนี้ละกันนะครับเวลาหน้ากากที่เราให้ไปเนี่ยครับถ้าซื้อจากทางร้าน elife เราจะให้หน้ากากของตัว Yuwell ไปนะครับเป็นตัวไซส์ M ของ Nasal Mask นะครับแต่ใครจะเอาไซส์ L ก็ได้นะก็แจ้งมาได้เลยครับผมไม่ไม่ได้คิดเงินเพิ่มอะไรก็เนี่ยเสียบเข้าไปได้เลยอย่างนี้ นี่แค่นี้นะครับผมมันก็จะไม่รั่วไม่อะไรละบางคนนะครับมีคำถามว่าเอ้าแล้วมันใช้ด้วยกันได้หรอตัว Yuwell กับตัว ResMed นะครับคำตอบคือใช้ด้วยกันได้นะครับเพราะหน้ากากตามตลาดหรือว่าเวลาหมอแนะนำหรือว่าทางการแพทย์ใช้เนี่ยก็นี่แหละมีอยู่ไม่กี่ประเภทก็จะเป็นตัว Nasal นะครับ Full Face แล้วก็ Pillow ก็สามารถใช้ด้วยกันได้แน่นอนนะครับอ่าหลังจากเราต่อเสร็จใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาลองเปิดเครื่องกันดูนะครับเราเข้าแอปเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เปิดเครื่องเข้าไปตรง Sleep เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ Therapy แล้วก็กด Start ตอนนี้เครื่องทำงานอยู่นะครับอ่าเครื่องทำงานลมมันก็จะถูกจ่ายเข้าไปนะครับตรงนี้ตรงนี้ปกติเนี่ยครับมันจะมีลมอะครับผมออกมาอยู่แล้วนะครับบางบางท่านว่าเอ้ยตรงนี้มันเป็นรูรั่วหรือเปล่านะครับคำตอบคือไม่ใช่นะครับรูตรงนี้เนี่ยมีเพื่ออะไรเนาะมีเอาไว้เพื่อที่เพื่อให้คาร์บอนไดออกไซด์อะครับถูกปล่อยออกมานะครับเพราะว่าแน่นอนว่าขณะที่เราหายใจเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวคาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยออกมาด้วยนะครับการที่เราไม่ได้ทำรูตรงนี้แล้วมันคลั่งอยู่ข้างในเนี่ยมันจะทำให้คาร์บอนไดออกไซด์เนี่ยครับผมอยู่ตรงเนี้ยมันไม่ถูกระบายออกมานะครับขณะที่เราหายใจเนี่ยตัวเครื่องก็จะทำงานไปเรื่อยนะครับเสียงไม่ดังนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่า ถ้าฟังจากในกล้องอะไรอย่างเงี้ยเสียงก็คือค่อนข้างจะเงียบมากๆนะครับเนี่ยเราก็เปิดเงียบไปได้ทั้งคืนเลยไปเที่ยวไปไหนต่างๆนะครับขึ้นเครื่องบินเนาะเอาขึ้นเครื่องบินแล้วคนถามว่าขึ้นเครื่องบินได้ไหมนะครับแน่นอนตัวนี้ไม่มีแบตเตอรี่ขึ้นเครื่องบินได้ใช้บนเครื่องบินได้ไหมนะครับคำตอบก็คือใช้ได้แต่ว่าตอนขึ้นเครื่องเนี่ยอาจจะต้องแจ้งจากทางสายการบินนิดนึงนะครับว่าเราจำเป็นที่จะต้องใช้ตัว CPAP ในการนอนอะไรเงี้ยสมมติไปแบบ flight นานๆอะไรอย่างงี้เนาะ flight แบบขอให้เขาเนี่ยจัดที่ที่มีปลั๊กให้เรานิดนึงนะครับเราจะได้เสียบเจ้าตัว Air Mini ของเราได้แล้วก็ใช้งานไปนะครับก็ประมาณนี้นะครับเวลาปิดปิดเครื่องนะครับก็เข้าที่แอปเหมือนเดิมก็กดตัวนี้อ่าก็หยุดแล้วนะครับก็แค่นี้ครับผมไม่ได้มีอะไรเยอะกับเจ้าตัวเอ่อ Air Mini นะครับก็ประมาณนี้ครับผมในเรื่องของการใช้เครื่องเบื้องต้นนะครับตัวนี้เนื่องจากว่าเขาเป็นเครื่องเล็กเงี้ยครับผมเขาเลยเอาหน้าจอออกไปนะครับเพื่อให้ประหยัดก็จะต้องมีพื้นที่มากมายอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าของเราเนี่ยครับผมดูผ่านแอปพลิเคชันได้อ่ะเดี๋ยวผมมาให้ดูเนาะว่ามันใช้ผ่านแอปอะไรนะครับเราจะมีเจ้าตัวแอปพลิเคชันนะครับที่ใช้กับตัว Air Mini นะครับเฉพาะของเขานั่นก็คือเจ้า Air Mini นะครับปึ๊บโหลดได้เลยชื่อ Air Mini ResMed ตรงนี้เนี่ยเวลาเข้ามาเนี่ยครับผมก็จะเป็นก็จะเป็นหน้าจอแบบนี้นะครับขึ้นมาก็คือจะมีเลขนะครับบอกอยู่ว่าโอเคคะแนนเท่าไหร่อะไรมันจะมีคะแนนบอกให้ด้วยแล้วก็ดูข้อมูลต่างๆได้นะครับว่าโอเคเราใช้ไอเนี้ยไปเท่าไหร่เท่าไหร่ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับที่เราจะใช้เจ้าตัวเครื่องได้แน่นอนว่าเราจะต้องมาเชื่อมบลูทูธก่อนนะครับเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาทำงานผ่านบลูทูธเนาะทำยังไงนะครับเรากดข้างๆเนาะตรงมุมบนขวามือนะครับตรงบลูทูธเสร็จปุ๊บมันจะมีคำว่า connect ขึ้นมาเรากดที่ connect นะครับอ่าทีเนี้ยเขาจะหารหัสเครื่องอ่าเจอแล้วนะครับเราจะเจอนะครับเป็นรหัสที่ขึ้นมาว่า ResMed หกสามสี่หกหกศูนย์นะครับเราอ่ามาเช็คข้างหลังนะครับว่าตรงกันไหมเลขที่เราเช็คนะครับก็คือจะเป็นเลขตรงนี้คำว่า เอส เอ็น ตรงเนี้ยนะครับรหัสมันจะเป็น สอง สอง สาม สอง แล้วก็เลขข้างหลังนะครับหลักนะครับก็จะเป็น หก สาม สี่ หก หก ศูนย์ ตรงกันเรากด connect ได้เลยก็คือมากดตรงที่ในแอปของเรานะครับตัวรหัสที่มันตรงกันตัวแอปนะครับมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้นะครับแอปมันจะขึ้นมาให้เราเนี่ยครับผมใส่ตัวรหัสสี่ตัวนะครับที่อยู่บน คิว อาร์ code นะครับสี่ตัวตรงนี้ถ้าเกิดเป็นของเครื่องนี้นะครับก็คือ สามศูนย์สองสอง นะเอาใส่ ส ม ศูนย์ สอง สอง หรือเมื่อกี้มันก็ขึ้นให้สแกน คิว อาร์ code มันจะจะขึ้นจะสแกนก็ได้นะครับ ได้เหมือนกัน พอมันจะขึ้นว่า High Leak Detect Connect Your Tubing เนาะเราก็กดได้เลยอันนี้คือเครื่องเขาทำงานเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไฟแวบๆนะครับ ตรงนี้มันก็จะหยุดนิ่งไปนะครับ ก็จะขึ้นค้างตลอดอ่าตัวเครื่องเนี่ยเรียบร้อยละเสร็จทีนี้เรามาดูตรงแอปนะครับ ตัวแอปของเราเนี่ยก็จะขึ้นว่าโอเคเรา มีการใช้เจ้าตัวเครื่องเนี่ยครับผมไปกี่ชั่วโมงนะครับ หน้ากากที่ใช้เป็นอะไรนะครับ บอกตรงนี้หมดเลยนะ เอ่อ event per hour นะครับ ก็คือเป็นค่า เอ เอช ไอ ของเรานะครับ ตัว mask นะครับ on off เนาะเราก็สามารถดูได้นะครับ total my air score นะครับ อันนี้เป็นคะแนนเนาะก็สามารถดูได้เหมือนกัน ส่วน unit นะครับ unit ของตัว pressure นะครับ อยู่ตรงนี้นะ เรามันจะขึ้นมาให้เลยว่าเป็นเซนติเมตรน้ำนะครับ อะไรอีกนะครับ ก็ตรงนี้เนี่ยมันจะอยู่ในหน้าของถ้าเกิดไอคอนข้างล่าง สาม ตัวเนี่ย หน้าที่ผมกำลังกล่าวถึงตรงนี้มันอยู่ตรงไอคอน dashboard นะครับ ซึ่งถ้าเราจะเปิดเครื่องใช้งานล่ะทำยังไงนะครับที่ scroll ที่สองนั่นคือคำว่า sleep กดเข้าไปนะครับ มันจะขึ้นเป็นหน้าตาเหมือนเป็นปุ่มกด start stop ให้เรา อ่า ทีเนี้ยมันจะมี สอง ช่องก็คือมีคำว่า therapy กับ mask fit therapy คือการเปิดเครื่อง ส่วนตัว mask fit ก็คือการตัวฟิตการที่เราเนี่ยเอา mask นะครับมามาฟิตกับเราเนาะปิดเครื่องนะครับ อันเนี้ยคือค่าเนี่ยเราตั้งไว้แล้วนะครับว่าให้เป็น auto เนาะ auto อยู่ที่ห้าเซนติเมตรน้ำถึง ยี่สิบเซนติเมตรน้ำนะครับ การเปิดเครื่องก็ทั่วไปเลยกดปุ๊บ ตัวเครื่องการทำงาน นี่คือเสียงของเครื่องเวลาทำงานนะครับ การที่มันขึ้นหน้าจออย่างนี้นะครับว่า high leak เนาะ high leak detected นะครับ เพราะว่าไม่มีการต่อท่อเนาะไม่มีการต่อท่อไม่มีการ detect ได้ของ flow ที่เราหายใจนะครับ มันก็เลยหยุดเครื่องไปนะครับ เหมือนกับมันเป็นการหยุดเพราะว่าเอ้ยมัน leak เกินไปนะมันมันรั่วเกินไปอะไรเงี้ยนะครับ ต่อไปนะเรามาดูตรงคำว่า fit mask fit mask มีอะไรอ่า fit mask ก็คือเนี่ยแหละดูว่ามันรั่วไม่รั่วนะครับ พอมันตรวจสอบได้ว่าแมสมันรั่วนะครับ ก็คือเนี่ยก็คือเหมือนที่เราไม่ได้เจาะ คือถ้าเกิดว่าเราใส่หน้ากากไปนะครับผมเชื่อมกับตัวหน้ากากตัวนี้ปุ๊บนะครับ แล้วมันมีรั่วเยอะเกินไป มันก็จะขึ้นให้ว่าเนี่ยมันมัน high leak เหมือนกัน high leak detected นะครับ อันนี้เราใช้สามารถตรวจสอบได้ว่าแมสของเรามันรั่วหรือเปล่า อันนี้ก็คือจะเป็นในส่วนของตัวไอคอน sleep นะครับ More นะครับ More มีอะไร More นะครับ เราจะใช้นะครับเพื่อการดู quick guide ต่างๆ ที่เป็นออนไลน์เนาะมาดูตัวแรกนะครับ ตัวแรกเป็นตัว pressure unit pressure unit ก็คือเราสามารถตั้งได้นะครับว่า เอช พี เอ นะครับ หรือว่าเป็นเซนติเมตรน้ำนะครับ ได้เหมือนกันเนาะ แต่ปกติคนไทยก็จะใช้เป็นเซนติเมตรน้ำนะครับ ตัวต่อไปนะครับเป็น upload sleep data อันนี้คือจะเป็นการอัปโหลดของตัวข้อมูลนะครับจากตัวเครื่องนะครับขึ้นสู่ข้อมูลที่เป็นคลาวด์นะครับแล้วก็เห็นตรงคำว่าบลูทูธตัวนี้ใช่ไหมที่เรากดกันเมื่อสักครู่อ่าเรากดเข้าไปเลยนะครับมันจะขึ้นแบบนี้ขึ้นว่า your AirMini machine is connected and ready to use นะครับก็คือพร้อมใช้งานอ่าแน่นอนเรารู้อยู่แล้วเพราะเราเชื่อมไปแล้วเนาะบลูทูธถ้าเกิดเรากด done นะครับก็จะเข้าไปหน้านี้ถูกต้องไหมแต่ทีเนี้ยที่ผมจะบอกก็คือเราสามารถตั้งค่าเครื่องได้นะครับจากที่เราเข้าไปตรงคำว่าบลูทูธเหมือนเดิมเมื่อสักครู่นี้ใช่ไหมครับมันก็จะขึ้นเป็นหน้านี้วิธีการตั้งค่าเรากดอย่างนี้กดตรงคำว่า ResMed เนี่ยกับ Airmini เนี่ยพร้อมกันนะครับไปสองนิ้วปุ๊บนี่มันจะพามาหน้านี้นะครับ uh welcome to clinical mode นะครับก็คือเป็นการปรับแรงดันนะครับปรับแรงลมของเราเนาะกด continue เขาจะพามาตรงหน้านี้นะครับซึ่งตรงนี้แหละหน้าที่เราใช้ปรับแรงดันต่างๆนะครับที่เราใช้กับเจ้าตัว Airmini นะครับก็อันนี้ตัวแรกนะครับตรงคำว่าโหมดเนาะอันเนี้ยมันจะมีคำว่า auto set for her auto set ธรรมดาแล้วก็เป็น CPAP ตัวเป็น CPAP เนี่ยครับผมก็คือเป็นแบบ manual นะครับแบบ manual คืออะไรก็คือเราตัวเครื่องเนี่ยมันจะไม่ได้ adjust ในส่วนของตัว pressure ให้เขาจะเป็น manual pressure ไปเลยนะครับก็คือจ่ายแค่แรงลมเดียว สมมุติเราตั้งไว้เท่าไหร่เขาก็จะแรงลมเดียวจ่ายให้เราตลอดไปนะครับอ่าเดี๋ยวเราลองลองลองดูความต่างกันเนาะสมมติเราผมกด CPAP อ่าเห็นไหมครับว่าพอกดโหมด CPAP ปุ๊บนะครับตรงคำตรงที่เป็นตัว pressure เนี่ยมันขึ้นแค่อันเดียวให้เราปรับตรง set pressure ตรงนี้นะครับ เครื่องเขาขึ้นมาให้ สิบ ซึ่งตรงเนี้ยถ้าเกิดเราเปิดเครื่องปุ๊บเนี่ยมันก็จะจ่าย สิบ เลย แล้วก็จ่าย สิบ ไปทั้งคืน ไม่ว่าจะเจออีเวนต์ไม่เจออีเวนต์ก็แล้วแต่มันจะจ่ายให้เราแค่ สิบ แต่ในขณะเดียวกันนะครับถ้าเราปรับโหมดนะครับเป็น auto set นะครับสังเกตว่ามันจะเพิ่มมา สอง อันละเป็น max pressure นะครับกับ min pressure max pressure นะครับคือตัว pressure สูงสุดที่ตัวเครื่องเขาจะรู้แล้วว่าเขาสามารถปรับไปได้ถึงตรงนั้น min ก็เหมือนกันนะครับเป็นค่าต่ำสุดที่เครื่องเขาจะรู้ได้ว่าเขาปรับได้แค่ถึงตรงนั้นนะครับอย่างนี้ที่ผมตั้งไว้ตั้งแต่ทีแรกก็คือจะเป็น ยี่สิบ นะครับมากสุดแล้วก็ต่ำสุดจะเป็น ห้า ตัว response นะครับตัว response มันจะเป็นการตอบสนองนะครับการตอบสนองตรงนี้ก็คือตอบสนองให้มันมีการตอบสนองธรรมดาหรือว่า soft นะครับก็ตัวนี้มันก็จะมีความ sensitive ต่างกันนะครับผมตั้งเป็น standard ไว้นะครับ ramp time นะครับ ramp time คืออะไร ramp time ก็คือการที่ตัวเครื่องเนี่ยครับผมเขาจะตับเขาจะปรับไปแต่ละแรงดันเนี่ยครับมันจะมีช่วงของเขาอยู่มีช่วงเวลาของเขา ถ้าเราปรับเป็น auto เนี่ยตัวเครื่องเขาก็จะ auto ไปให้เลยนะครับว่าแรงดันจากตรงนี้เนี่ยไปถึงตรงไหนตรงไหนอะไรยังไงเนาะแต่ถ้าเกิดเราปรับตรงคำว่า ramp time เนี่ยครับเป็น ห้า นาทีสมมุติเขาก็จะ adjust ในส่วนของตัวแรงลมแต่ละลมเนี่ยแต่ละแรงดันเนี่ยอยู่ในช่วง ห้า นาที ก็คือสมมุติว่าลูกค้าตั้งตัว therapy เอาไว้ที่ แปด ใช่ไหมครับแต่ลูกค้าตั้ง min เอาไว้ที่ ห้า นั่นหมายความว่ากว่าที่ตัวเครื่องเนี่ยมันจะปรับจาก ห้า เป็น แปดเนี่ยใช้เวลา ห้า นาที ถ้าเราปรับไว้ที่ ยี่สิบ นาทีนั่นหมายความว่าค่าแรงดันจาก สี่ ถึง แปด ที่เราตั้งไว้ตั้งแต่ที่แรกเนี่ยมันก็คือใช้เวลา ยี่สิบ นาที คือตัวนี้มันก็จะต่างกันในส่วนของความเคยชินและกันของแต่ลูกค้าแต่ละท่านเขาต้านทานต่อแรงลมตัวนี้ไม่เท่ากัน บางคนเนี่ยลมมันจ่ายแรงเกินปรับเร็วเกินเขานอนไม่สบาย ก็การค่อยๆปรับอย่างเงี้ยมันจะดีกว่า ต่อไปนะครับจะเป็นตัวปุ่ม อี พี อาร์ เนาะ อี พี อาร์ เป็นตัวแรงลมนะครับคือตัวเครื่องมันจะปรับแรงลมเบาลงมา นะครับเพื่อที่เราเนี่ยสบายต่อการเวลาหายใจออก คือถ้าเกิดว่าเราตั้งเอาไว้ ถ้าเกิดเราปิดไว้เราหายใจออกมาเนี่ยครับผมมันจะมันมันจะมีการต้านกับแรงลมเดิมอะครับผมที่เราตั้งเอาไว้เนาะของตัวเครื่อง แต่ถ้าเกิดเราตั้งตัว อี พี อาร์ ตัวนี้เอาไว้เนี่ยมันก็จะทำให้เวลาเราหายใจออกเนี่ยเรารู้สึกสบายมากขึ้นนะครับตัว type ตัวนี้นะครับเราปรับเป็น ramp หรือเป็น full time เนาะเราสามารถปรับได้นะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับตัว อี พี อาร์ level นะครับเราสามารถปรับได้ถึง สาม ยิ่งปรับมากก็ยิ่งหายใจหายใจออกได้สบายมากขึ้น Smart Start Smart Stop นะครับ ตัวนี้ก็คือทำเมื่อเราเขา detect ถึงตัวแรงลมได้ใช่ไหมเขาจะสตาร์ทเอง ถ้าเกิดว่าเขา detect แรงลมไม่ได้ ก็เราปรับตรงนี้สมมติผมผมผมเปิดไว้ทั้งสองอันเนาะทั้ง Smart Start แล้วก็ Smart Stop ถ้าถ้าเราเปิด Smart Start เนี่ยนะหมายความว่าถ้าเครื่อง detect flow ได้เครื่อง start อัตโนมัติ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ตั้งไว้ต่อให้เราหายใจเข้าไปเราต้องเปิดเครื่องก่อนเครื่องถึงจะทำงาน แล้วก็ถ้าเป็นตัว Smart Stop ก็เช่นเดียวกันนะครับหลักการเดียวกันก็คือหยุดเมื่อคนไข้ไม่มี flow ถอดคือแน่นอนแหละว่าถ้าเครื่องอ่ะมัน detect ว่าเราหยุดหายใจปุ๊บเนี่ยนั่นหมายความว่าตัวเครื่องอ่ะถ้าเกิดตอนเขาทำงานเนาะลมมันจะจ่ายมันจะทำการรักษาเราปกตินี่แหละแต่หมายความว่าถ้ามันจะหยุดก็ต่อเมื่อเราถอดออกถอดออกไปเลยอะไรเงี้ยเข้าห้องน้ำหรือว่าหยุดใช้งานแล้วนะครับมันจะหยุดให้ unit นะครับก็เซนติเมตรน้ำเหมือนเดิม ก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆข้อมูลเพิ่มเติมนะครับลูกค้าสามารถอ่านที่เป็นแบบ quick guide เมื่อเมื่อเมื่อครู่ครับผมได้เลยนะครับผมตัว support ตัวนี้ก็เป็นแบบข้อมูลนะครับผมของตัวเครื่อง ต่างๆนะครับเกี่ยวกับแอปเกี่ยวกับการรักษาต่างๆเนี่ยตัวนี้เราก็สามารถอ่านได้ในแอปนะครับโดยหลักๆเนี่ยครับผมก็น่าจะประมาณนี้เนาะของตัวแอปนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยตัวแอปมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะเราก็กด exit นะครับถ้าเกิดเราจะกลับมาที่เดิมรู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่าอันนี้คือผมใช้เครื่อง iPhone เนาะมันก็จะหน้าตาของแอปอาจจะเป็นแบบนี้ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่ใช้ Android นะครับถ้าจะไม่ผิดอ่ะมันจะขึ้นตรงนี้เป็นขีดๆให้นะครับเป็นเป็นขีดๆแล้วก็ตรงหน้าที่เป็นไอคอน dashboard sleep แล้วก็ more ตรงเนี้ยมันจะมาอยู่ตรงขีดๆนั่นแหละข้างๆนะครับหลักการก็คือเดียวกันเพียงแค่ว่าย้ายตำแหน่งแค่นั้นเองประมาณนี้นะครับอ่าก็น่าจะประมาณนี้ครับของตัวแอปครับวิธีการสอนใช้เบื้องต้นปรับเองเบื้องต้นนะครับ ข้อมูลนะครับหากต้องการข้อมูลที่เป็น report เป็นกระดาษอะไรอย่างเงี้ย ทักมาหาผมได้เลยนะครับลูกค้าของเรานะลูกค้าของเราสามารถทักมาหาเราได้เลยนะครับเพราะว่าเราจะมีเจ้าหน้าที่นะครับคอยดึงข้อมูลของตัว ResMed เนี่ยให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับมีคำถามตรงไหนนะครับเพิ่มเติมเนาะสามารถคอมเมนต์ได้นะครับใต้คลิปตรงนี้ได้เลยหน้าอยู่ใน YouTube ใน Facebook อะไรเงี้ยครับผมแล้วก็หน้าเว็บของเรานะครับก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเกี่ยวกับคำถาม หรือว่าถามกับแอดมินก็ได้นะครับเป็นการ add ไลน์ at sign elife นะครับเข้ามาที่ร้านโอเคก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ